โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะ ผมลิงลมไปเหมือนลม วันนี้ เพื่อนๆนะ เราเปิดกาชาสายฟรีกัน พอดีว่าอยากใช้ตัวนี้พอดีนะ และมีบัตรอยู่ สิบเจ็ด สิบเก้า สิบเอ็ด นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า เอ่อ ผมจะได้อะไรนะ ขอประตูทอง
ร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยจาก
อะไรก็ได้ ให้เป็นทองนะเพื่อนๆนะ
แล้ววันนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลพัทยาแต่ละร้านนะเราจะเคยเห็นจากใน TikTok ทั้งนั้นเลยอย่างลูกชิ้นเชฟอ้อยเอ๊ะหน้าตาคุ้นเคย
พร้อมกัน
อารัตลุงบอยหอยนางรมเครื่องแน่นเจ้าดังและสิ่งที่ไม่คิดว่าที่ไทยจะมีเค้กกระป๋องบ้านเค้ก by หนูแนนมันหลุดไปเกาหลีส่วนยำสุดแซ่บของชาวชลบุรี
หิวเลยว่ะเพื่อนๆนะ
by ปลาคานี่แหละ
อย่าลองดี
แล้วถ้าใครหิวข้าวให้เดินมาทางนี้ชอชัยห่อหมกสามไข่ปากทองร้านนี้ได้เลยแต่ขึ้นชื่อว่าอมอิ่มกินข้าวไม่กินหวานไม่ได้น้ำแป้งไดฟุกุหรือสลัดเรียนเชิญที่ไดฟุกุ by
ไม่อยากฟังแล้วเดี๋ยวหิวเพื่อนๆนะ <laughs> คลิปนี้อาจจะมีโฆษณาสักสองช่วงนะเพื่อนๆนะ คือเปิดโฆษณาลงไปในคลิปสักหน่อย เผื่อได้ ทองกับเพื่อนนะ อืม ม่วงมาแล้ววะ คือคลิปมันอาจจะไม่ชัดนะเพื่อนๆนะ เพราะว่า ไม่ได้ปรับอะไรเยอะ มา นับจากนี้คือของจริงแล้วเพื่อนๆ เราจะเปิดเสกกันก่อนนะเพื่อนๆนะ เหมือนเช่นเคย วันนี้ผมทำคลิปวันที่ สิบหก ทับเดือนแปดนะเพื่อนๆนะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อืม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ประตูทองหรือเปล่าเพื่อนๆ นะ โอเค เดี๋ยวเราตัดเศษมันก่อน โอ้ อันนี้เก้าอันเหรอ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปกิน เดี๋ยวไปเอาน้ำเอานี่ เอานี้กินดีกว่า โอเค เฮ้ย ขาวมาเลยว่ะเพื่อนๆ ดูทรงแล้วน่าจะอดประตูทองนะเพื่อนๆนะเอาแบบคลาสสิกนะเรานะ เปิดกันทีละทีละใบทีละใบนะแล้วก็ตบด้วยสิบเพื่อน ทองอือ ขอทองอ่ะเพื่อนๆ ทองมีมั้งเปล่า ยังจำสีทองได้ไหม ไม่ได้เห็นกันนานแล้วนะสีทอง ช่วงนี้จำไม่ได้แล้วนะสีทองเป็นสียังไงนะ <laughs> อืมมีแต่เขียวแหละเอาแต่เขียวลงมาเออ ขอทองส้มอะไรบ้างก็ได้เพื่อนนะ เอาแบบ เอ็กช็อตหน่อยวะ อืม เอ็กช็อตไป เอ็กช็อตไปอืม มา เดี๋ยวเราไปเน้นกันตรงที่เศษไงนะเพื่อนๆนะ เฮ้ยไม่ใช่เน้นตรงที่สิบเพื่อนๆโธ่ เอาเรื่อง เดี๋ยวนี้แปดรัวๆเลยอืม อือหือเอาดิ คือถ้ารัวๆแบบนี้พี่เขาเอาเรื่องแหละ นะไม่ต้องรอช้าเพื่อนๆ อย่าลีลาเยอะนะเดี๋ยวมันออกแย่ๆ ไปเพื่อนไม่ต้องลีลาปุ๊บปุ๊บปุ๊บทอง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 โอ้ยเห็นหนึ่งเว้ย เฮ้ยมาว่ะเพื่อนเฮ้ย มาหนึ่งว่ะเปิดไป เขย่าไป เขย่าไปโอ้ไม่เขย่าด้วย เห็นหนึ่งเห็นหนึ่งส้มแล้ว หนึ่งส้มแล้ว คลิกไป โอ้ยปีกแดง โอ้ยปีกแดงอ้าวเอาเรื่อง เอาเรื่องเพื่อน ปีกแดง มาว่ะเฮ้ย ปีกปีก ปีกคลิกเพื่อน <laughs> เอาเรื่องว่ะปีกคลิกว่ะเฮ้ยสายคลิกลงมาแล้วนะ สวยด้วยปีกนี้นะ เอาเรื่องเพื่อนๆ เออปีกกูมาแล้วเอาดิ คลิกโหดๆมาขออีก ส้มหน่อย แหมคลิปนี้มันโดนยิงว่ะ ปีกแดงลงมาแบบอืม คลิกโหดดิส้ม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 ไม่เห็นส้มเลยเหรอเพื่อน คือให้ปีกแดงแล้วคือไม่ให้เลยเหรอไหม ปึ๊บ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 อือไม่มีเซตไม่มีทรงไม่มีเซตเลย อ่ะ ขอ โดนโดนหน่อย ไข่จ๋ามา เมื่อกี้เห็นปีกแดงนะคราวนี้เห็นเห็นของนี้หน่อย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บส้มมาเว้ยส้มมาเห็นแล้วเว้ยส้มมาแล้วเว้ยนะจุดเดิมเลยส้มตรงนั้นนะเพื่อน ส้มจุดนั้นเอาเรื่องนะเขย่าบ้าไม่เขย่าไม่เป็นไร มา ปึ๊บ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  ส้มนี่คืออะไร อืมอืม เฮ้ยเพื่อนๆนะ เอาเรื่องนะเพื่อนๆนะเราถือว่า เกมนี้ ชุดนี้ปีกแดงมาจ้าจ๋าเลยนะเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูปีกแดงกันก่อน โอเคไหนดูปีกแดงหน่อยดิ ไหนลองใส่ปีกแดงกับเพื่อนกันหน่อย ปั๊บนะ นะ เป็นไงนะ ใส่ปีกแดงนะเพื่อน <laughs> เออเอาเรื่องเอาเรื่องอยู่ได้อยู่โอเค ผมลิงลมไปเหมือนลมฝากไว้แค่นี้นะเพื่อนช่วงนี้เดี๋ยวปั้นตัวนี้สักหน่อย บายบาย